พ่อต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วมันเศร้ามากนะครับ คือลูกของพ่อเป็นลูกที่กตัญญูเบอร์หนึ่งครับนี่ครับกตัญญูแบบมาก ๆเลยครับเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากครับ ตอนนี้คือคือหน้าที่ของเขาก็คือกินก่อนนะครับ กินก่อนพ่อเอาไว้ทีหลังครับ พ่อผมกินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัวเองไปก่อนพ่อ มุกนี้ผมรู้ทันพ่อ พ่อจำได้ไหมผมช่วยพ่อแล้ว พ่อเลือดติดคอ พ่อช่วยผมไหมตอนนี้พ่อช่วยตัวเองไปก่อนพ่อ
บททดสอบความรักระหว่างครูฝึกกับสุนัขทหารเคนาย เมื่อแกล้งเป็นลมน้องหมาทำยังไงไปดูครับ
ก่อนนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วมันเศร้ามากนะครับ คือลูกของพ่อเป็นลูกที่กตัญญูเบอร์หนึ่งครับนี่ครับกตัญญูแบบมาก ๆเลยครับเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากครับ ตอนนี้คือคือหน้าที่ของเขาก็คือกินก่อนนะครับ กินก่อนพ่อเอาไว้ทีหลังครับ พ่อผมกินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัวเองไปก่อนพ่อ มุกนี้ผมรู้ทันพ่อ พ่อจำได้ไหมผมช่วยพ่อแล้วพ่อเลือดติดคอพ่อช่วยผมไหมตอนนี้
อ่ะ ลองดูนะ พ่อกับอาหารเลือกอะไร
ใครดูคลิปนี้แล้วมัน
ตามคลิปก็คือเลือกกินก่อน
รู้เลย
ที่บ้านก็เลิกกินก่อน
เป็นลูกที่
ใช่ไหม
ไม่หรือว่าความเป็น เค ไนน์ แล้วฉลาดมากจน
กตัญญู
อ๋อเออเออเออ
รู้ว่าพ่อแกล้งหรือเปล่า
หน้าที่ของเขาได้ดีมาก
รู้ว่าแกล้งใช่ไหม
เออ เออ
รู้ว่าพ่อแกล้ง
มองโลกในแง่ดีเนาะ
เออ
<chuckles> พยายามช่วยแก้ตัวแทนน้อง
เออ
เนี่ยน้องชื่อว่าแอมบอทนะครับเป็นน้องหมาพันธุ์เบลเยียมมาลีนอยนะครับอยู่ที่ศูนย์การ
เดี๋ยวช่วยตัวเองไปก่อนพ่อ นี้ผมรู้ทันพ่อ พ่อจำได้ไหมผมช่วยพ่อแล้วพ่อเลือดติดคอพ่อช่วยผมไหมตอนนี้พ่อช่วยตัวเองไปก่อนพ่อผมช่วยพ่อแล้วพ่อเลือดติดคอพ่อช่วย
ศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกของปากช่องนครราชสีมา ที่สุดแล้วคุณผู้ชมดูจนจบคลิปนะ
ค่ะ
น้องกินจนเกลี้ยงจานแล้ว
ผมไหมตอนนี้พ่อช่วยตัวเองไปก่อนพ่อ
แล้ว
ค่อยไปช่วยพ่อ
อ๋อตกลงไปนะ
อ๋อ
สรุปว่าไปแต่ขอให้กินอิ่มก่อน
ขอ
หลาย
อ๋อ
กินให้อิ่มก่อนได้ไหมพ่อเดี๋ยวไปช่วยเองเนี่ยผมกิน
คนบอกเข้าใจความรู้สึกของน้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เนา
อิ่มแล้ว
จริง
ะอืม